I do the same. We're over here in every way. Don't even wonder, it's just a game. We're rocking body to body, let's go insane. I hit the spotlight all night, ready to go. Give you a hot night, so tight, ready to
รายการนี้เหมาะกับเก้งกวางทุกเพศทุกวัย ตุ๊ดเด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือคำเตือน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะกลับมาเจอเจอกับรายการ
เดอะสตาร์โชว์ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มีอะไรมานำเสนอช่วงแรกไหมคะ
วันนี้นะคะก็คงจะไม่มีอะไรอะค่ะ ยังคิดไม่ออกค่ะ
คิดไม่เอาทำไมยังคิดไม่ออกกับคุณ
สมองยังเบลอๆอยู่ค่ะ
<laughs> ไม่มีข่าวสารการเมืองอะไรบ้างไหม แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้แถวแถวแถวเหนือเหนือน้ำท่วมแล้วนะคุณ
ค่ะใช่
เราก็ต้องระวังกันนิดนึงนะจ๊ะ
เมื่อวานก็มีเหตุการณ์เอ่อแผ่นดินไหวแล้วที่เชียงรายนะคะ
ต้อง แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะ แต่ว่าเขากำลังเฝ้าระวังไว้อยู่นะจ๊ะว่ามันจะมีไหมแต่ว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
after shock เนี่ยมันตามมาอยู่แล้วแน่นอน
แน่นอน
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องตกใจอะไรมากมาย ก็เตรียมพร้อมรับกันเนาะ
เนาะก็พอสร้างบ้านอะไรเลยนะเขาสร้างบ้านไอ้ทดแทนให้เสร็จปุ๊บไหวต่อเลยทันที
อ่า ก็ปกติอะค่ะ ปกติ แต่ว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้มันเรื่อยจนกว่ามันจะหมดพลังงานของมันไปเอง อาจจะอาจจะเป็นเพราะว่าเก็บสะสมพลังงานไว้เยอะ มันก็เลยค่อยๆปล่อยออกมา
ค่ะ
อย่างเงี้ยดีนะคะ ถ้าปล่อยแบบตุ้มเดียวเลยเนี่ยอันตรายนะคะ
อ่าก็ค่อยๆไหวสามจุดสี่สี่จุดห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเบาๆอยู่
ก็ก็ยังโอเคนะ
ยังอยู่ได้
อ่าก็ไม่ต้องตื่นตกใจ ปล่อยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าดี ถ้าไม่ถ้าถ้าปล่อยแบบตุ้มเดียวแล้วตึ้งตึ้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคือหมดเลย
ใช่ ใช่ อันนั้นคือพินาศเลยนะคะพินาศสันตโรค่ะ
ที่น่านเลย จ้า อ่ะช่วงแรกผ่านพ้นไป
อ่ะก็มาพูดถึงเมื่อวานนี้
อ่า
จริงๆรายการเราจะต้องออกอากาศเมื่อวานนี้แต่
แต่ว่าเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ก็คือเพื่อนสาว ก็มามามาช่วยแจม เราก็เลยต้องทำเอ่อถ่ายทึกเอ่อถ่ายทำบันทึกภาพ
อ่า อ่าก็เลยไม่ได้มีเวลามาถ่ายทำให้ดูแต่ว่า
ใช่ แต่ก็เก็บภาพบรรยากาศมาทั้งหมดแล้วของเหตุการณ์เมื่อ่วานนี้มาให้ดูกันในวันนี้ค่ะ
ใช ก็จริงๆแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เป็นนางโชว์มาก่อนเนี้ยอยากบอกกลับมาโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แล้วก็โอเคอยู
ใช่ คิด่ถึงพื้นที่แห่งนี้เวทีแห่งนี้นะคะสำหรับศิลปินนักแสดงด้านคาบาเร่นะคะ
อ่า
ก็สามารถขึ้นมาแจมได้ค่ะ
ก็
เราไม่ปิดกั้นนะคะ เพื่อความสุขนะคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุณกายจะลงให้ดูด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ลงให้ดูค่ะ
อ๋อ อืมจะลงให้ดูด้วยว่านางมายังไงแต่งตัวอะไรยังไงแบบไหนเราได้ถ่ายไปเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ ครบวงจรแน่นอนค่ะ
อ่าช่วงช่วงแรกก็ผ่านไปช่วงที่สองคือช่วงชมโชว์
ก็ชมโชว์วันนี้นะคะ ก็จะเป็นโชว์ของ The Star นะคะ กับเอ่อเพื่อนสาวจากประเทศอะไรนะคะ
จะรู้สึกว่าตอนนี้นางทำอยู่ที่ฝรั่งเศสนางเป็นนางโชว์อยู่ที่ฝรั่งเศส
ค่ะ นะคะก็คือจะเป็นการแสดงของนางนะคะ มาให้ชมกันอย่างจุใจนะคะ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ
อ่าแล้วก็ต่อด้วยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้จะมาบอกว่ารักษาโรคเกาต์
ค่ะ
เขาไม่ไม่ไม่ได้เชิงรักษาเขาเรียกว่าบรรเทาอาการบำบัดแล้วกันเนาะกับสมุนไพรไทยง่ายๆนิดเดียวเองไม่เยอะแยะ
บำบัด ค่ะ จบจากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ก็เข้าสู่ช่วงคิดเป็นข่าวชาวบันเทิงค่ะ ก็มาต่อเนื่องกันเลยนะคะ กับคุณซันนี่ยูโฟค่ะ จริงๆแล้วนางก็น่าสงสารนะชีวิตนางซันเออคุณซันนี่เนี่ยเพราะตอนเด็กเขาก็ไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบมาทางบ้านฐานะครอบครัวก็ยากจนนะคะ แล้วก็ไหนจะต้องปิดกั้นถูกปิดกั้นทางสังคมอีกชีวิตนางฟังแล้วน่าสงสารนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปติดตามผลงานของเธอด้วยนะจ๊ะอ่ะช่วงต่อไปก็เป็นช่วงของคลังประวัติศาสตร์ของคุณแนนซี่นะวันนี้จะมานำเสนอเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามารอดูกันนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็จะปิดท้ายรายการของวันนี้นะคะ โดยช่วงของเลิฟรักสีม่วงค่ะ เลิฟรักสีม่วงนะคะ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับความรักนะคะ ทางครอบครัวที่มีต่อเพศที่สามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชายรักชายหรือสาวประเภทสองนะคะ การดูแลการเอาใจใส่การแบบว่าอยู่ร่วมกันของสังคมครอบครัวเนี่ย จะมีความเข้าอกเข้าใจกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้มีช่วงนี้ให้ดูค่ะคือเลิฟรักสีม่วงค่ะ
อืม อ่ะช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกับเราได้ใหม่ในช่วงที่สองของรายการนะจ๊ะ
พักสักครู่หนึ่งนะคะ
ผลิตภัณฑ์บิวตี้วิกนำเข้าจากเกาหลี เส้นไหมดีทนความร้อนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีทุกแบบทุกสไตล์ให้คุณเลือกใช้ตามแต่เวลาตามต้องการ บิวตี้ บิวตี้ ยังมี hair hairpiece เปีย ให้คุณเลือกใช้ตามโอกาสเวลาในงานต่างๆ สนใจติดต่อเรามาสิคะ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง สาม แปด หก ห้า สาม การณพัฒน์สาวสองล่าง ตัวแทนจำหน่ายเกาะสมุย บิวตี้ บิวตี้ วิกนำเข้าจากเกาหลี
ค่ะก็กลับมาแล้วนะคะในช่วงที่สองของรายการ The Star Show ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงชมโชว์นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวพอชมโชว์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็มาค่อยมาเมาส์กันดีกว่านะพี่ชมโชว์ก่อนว่าเมื่อวานนี้มันเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวาน เมื่อวานในหน้าเฟซคุณหน้าเฟซฉันแล้วก็หน้าเฟซน้องๆโอ้โหมีแต่รูปที่โพสต์กันนางแบบว่ากระหน่ำน้ำเฟซกันจริงๆคุณนางเป็นซุปเปอร์สตาร์มาจากว่า
กระหน่ำกระหน่ำมากกระหน่ำมาก อ่า
ประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ประทับใจนางอยู่หนึ่งอย่างนางบอกว่าเอ่อคนไทยเป็นเป็นคนอะไรนะนิสัยบอกว่านิสัยนิสัยดีียิ้มแย้มแจ่มใสไม่เหมือนประเทศเมืองนอกไม่เหมือนยุโรป
อัธยาศัยด เขามองจิกหน้าจิกตากัน
อ๋อเขาไม่ยิ้มไม่คุยไม่พูดไม่จากันอย่างเงี้ยเขาพวกเรา friendly ก็คือแบบ น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ติดใจ
เขาก็มีความสุขเนาะเนี่ยคนไทยเนี่ยค่ะชื่อเสียงของประเทศไทยเนี่ยที่ก้าวไกลไปได้ก็เพราะรอยยิ้มของคนไทยนี่นะคะเพราะว่าเป็นรอยยิ้มแห่งมิตรภาพจริงๆอย่างแท้จริงนะคะอ่ะช่วงนี้พร้อมแล้วไม่การเสียเวลาค่ะไปดูนางโชว์กันเลยค่ะ
อ๋อ
ในบทเพลง
อ่า Hot Stuff
ค่ะ
ของ Donna Summer แต่ว่าเอามารีมิรีมิกใหม่
รีมิกใหม่ค่ะ
อ่า
ชมโชว์วันนี้กับ The Star Cabaret Show สนับสนุนโดยฝนครีม ครีมหน้าใสชุดครีมหน้าเด้ง ต้องน้องฝนครีม
Thousand, thousand, thousand numbers lately. All the
One more time.
One more
สวัสดีค่ะ
Sawadee. It's beautiful.
ค่ะก็เพื่อนนะคะ เพื่อนสาวมาจากประเทศนะคุณแคมเบล
ประเทศอ่าฝรั่งเศสหรือเปล่าฝรั่งเศส
Bonsoir.
เอ อ
Je suis ici à Koh Samui au cabaret Star. Star, yeah, Star.
Yes star.
Star Cabaret beautiful. The pe- the people is fantastic.
Thank you.
I love you, Koh Samui, Kampuka.
Thank you.
ถ้ามื้อนี้ไม่รู้จะนั่งดื่มนั่งทานที่ไหน เราอยากให้คุณแวะมาสัมผัสที่ ที อาร์ โม Restaurant Coffee Shop บริหารงานโดยคุณเมย์ อยู่ตรงข้ามทางเข้าโรงแรมขุนเฉวงรีสอร์ท บรรยากาศร่มรื่น อาหารดี ดนตรีเพราะ ต้อง ที อาร์ โม Restaurant Coffee Shop ไม่ว่าคุณจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ งานรื่นเริง ที อาร์ โม Restaurant Coffee Shop ก็พร้อมที่จะให้บริการ ไม่เชื่อคุณต้องลองแวะมาสัมผัสด้วยตัวคุณเอง ที อาร์ โม Restaurant Coffee Shop เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับคุณแคมเบล สนับสนุนโดย Beauty Beauty วิกผมนำเข้าจากเกาหลี
ค่ะผ่านพบกันไปนะคะเป็นยังไงคะนางโชว์ได้เลิศนะก็โอเคนะ
หน้าหน้านางเปรี้ยวหน้าหล่นเฉียบมาก
น่ารักเฉียวตาแบบว่าเนาะเดี๋ยวนางก็จะมาเดี๋ยวมาค่ะนัดกันประมาณ
หน้าเฉียบมาก ทุ่มทุ่มกว่าๆเดี๋ยวนางก็จะมาใช่
ทุ่มกว่าๆแล้วคงจะมาแล้วนางก็เดินทางมา ถ้ามาทันเรากำลังบันทึกเทปรายการก็เดี๋ยวให้แจมนิดนึงแต่คงจะไม่ทันหรอก อ่ะค่ะ
ก็เอ่อก่อนที่เข้าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะก็จะพูดถึงเรื่องศัลยกรรมว่าตอนนี้ศัลยกรรมเนี่ย
คุณประสอบหายไปไหนอ่ะ
อ่ามีมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีข้อผิดพลาดเยอะ
มาก
มากๆเลยล่าสุดนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเอ่อหนุ่มน้อยหน้าใส ทำสเละเลยคือแบบ
เพราะว่าแข่งกันทำแข่งกันโปรโม่ชั่น
ไม่ ใช
แล้วก็พอลูกค้าเยอะก็แข่งกันเอาลูกค้าโดยที่ไม่สนใจแบบว่าใช่
คุณภาพไม่มี หน้าเละไปเลยนะคะหน้าเละไปเลยบางคนถึงขนาดต้องผ่าตัดใหม่หมดเลยทั้งหน้า เพราะว่ามันฟิลเลอร์เนี่ยฮะตัวฟิลเลอร์เนี่ยฟิลเลอร์เนี่ยค่ะมันได้เหมือนมันได้เหมือนโบท็อกนะโบท็อกยังไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะคะแต่ว่าฟิลเลอร์อันตรายมากเลยนะคะถ้าเป็นของปลอม
น่ากลัวนะ เพราะมันไหลแล้วมันไปเน่าเลยนะ
ถูกต้องเพราะแงะแงะมันจะเป็นก้อนแดงๆเลยนะคะมันไหลออกมาเพราะว่ามันโดนความร้อนไม่ได้มันโดนความร้อนมันก็จะไหลเลย
แล้วพอเราออกมาเสร็จข้างในก็จะเป็นโพรงไว้จะเติมเต็มขึ้นมาใหม่โอ้ยยุ่งยากทำเรือนหมื่นรักษาเรือนแสน
อ๋อ ก็ทำ ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะปรึกษาแพทย์ดีที่สุด
ค่ะ
นะคะเราไม่ได้โจมตีแต่ใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าอยากเตือนใช่เนี่ยตรงจมูกนี่ก็คือผ่าตัดเลยเราผ่าตัดเลยเราไม่
เพราะเราก็ทำ
ไม่ได้มาอืมอืม
เราทำกันทั้งนั้นค่ะ
อ่ะเข้าถึงเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับสูตร อ่า
รักษาโรคเกาบำบัดโรคเกา
แก้โรคเกาต์นะจ๊ะ ทำบำบัดโรคเกาต์นะคะ อ่าชาตะไคร้นะคะเอานำใบเตยกับตะไคร้นะคะมาหั่นรวมกันนะจ๊ะ แล้วก็ตากให้แห้งตะไคร้ประมาณสักสี่ห้าต้นใบเตยสักสองถึงสามต้นแล้วก็น้ำสะอาดน้ำสะอาดสองลิตรนะคะต้มสมุนไพรให้เดือดเลย
ค่ะ
ประมาณสิบห้านาทีนะคะแล้วก็พักเอาไว้สิบห้านาทีเช่นเช่นเดียวกันก็คือประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็มากรอง
ต้มสิบห้าแล้วก็ค่ะแล้วก็ กรองแล้วก็รับประทานแต่น้ำของมันนะคะ ก็จะนี้แหละแค่นี้เอง
ง่ายเนาะ
ตะไคร้ง่ายง่ายมากตะไคร้กับใบเตยเนี่ยสมุนไพรไทยเรานี่เองดื่ม
ค่ะและคนที่ไม่ได้เป็นเนี่ยก็สามารถที่จะทำดื่มได้นะคะเป็นการแบบป้องกัน่และบำบัดไปในตัวด้วยนะคะ
ใช ถูกต้องแล้วตะไคร้เนี่ยเขามีสารระเหยที่มันเป็นดีต่อสุขภาพ
ใช่ เหลือส่วนใบเตยนี่ก็ทำให้ชุ่มชื่นนะคะ
จริงๆแล้วก็ดีจริงๆนะทั้งคู่นั่นแหละแต่เวลาถ้ามีมีโอกาสหรือมีเวลานะเวลาหุงข้าวเนี่ยใส่ใบเตยลงไปนะอุ้ย
อืม ใส่ใบเตยด้วย หรือใส่ตะไคร้ก็จะหอม
มันทำให้เจริญอาหารมากขึ้น
ใช่ ใส่ตะไคร้หรือใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยโรยไปเวลาข้าวสุกอย่างเงี้ย
ต้มยำเลยไหมคะ
ใบอักก็ใส่เป็นบางอย่างครับคุณแคมเบลมันหอมนะคะ
<laughs> ต้มยำเลยไหมคะ
อ่ะจะว่าไปสามีดิฉันจะชอบดิฉันติดใจดิฉันผัดไอ้นี่เลยผัดข้าวผัดข้าวผัดต้มยำปลากระบอก
อ๋อไป
อร่อย
เสน่ห์ปลายจวัก
ค่ะ
ทำหน้าจวักสิ
วัก
<laughs> โอเคพักเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกับคุณแนนซี่กับกับช่วงคลังประวัติศาสตร์จ้ะ
ค่ะ ทางประวัติศาสตร์ไทยค่ะ
ช่วงคิดเป็นข่าว ชาวบันเทิง สนับสนุนโดย ทีอาโม เรสตอรอง คอฟฟี่ช็อป
เหมือนโชคชะตาเล่นตลก เมื่อค่ายคีตาปิดลง เขาก็พร้อมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง พร้อมกับไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซันนี่มีข่าวไปทำศัลยกรรมหน้าเน่า
คุณผู้ชมคะกำลังออกอัลบั้มที่สี่นะคะค่ายดันปิดนะฮะแล้วมันมีกระแสข่าวลือว่าพอค่ายปิดเนี่ยจะต้องบินไปขายตัวเมืองนอกเนี่ยมันจริงหรือเปล่าคะคุณซันนี่
อ่า ยังหายัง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 ไม่มีอาบางหมาขนาดนั้นเพราะคอนโดก็โดนยึด
ฮะ เออ
รถก็โดนยึดทำไงดีนั่งรถเมล์วันละสา
เออ
มสิบบาทได้มั้งไปร้องเพลงได้วันละสามร้อย
เออ อ่าฮะ
ก็นั่งรถเมล์ไปเลย
ร้องที่ไหนบ้าง
ร้องร้านอาหารยกยอ
เออ
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเราไกลมาก
เออ
บ้านก็อยู่ลาดพร้าวนะคอนโดอยู่ลาดพร้าวก็นั่งรถเมล์ไป
ค่ะ
ร้องเพลงไปลากกระเป๋าไปแล้วกระเป๋ามาอย่างนี้
พี่ซันนี่นี่ไม่อายเนาะ
เป็นคนหน้าด้านไงเพราะเรารู้สึกว่าเราจนเราไม่รู้จะไปคีปอะไรแล้วอ่ะ
เอ อ เออ
แล้วตอนนั้นรถโดนยึดบ้านโดนยึดแม่จะไม่มีกินให้มานั่งคีปอะไรล่ะซึ่งก็คือแบบแล้วถ้าเรามัวแต่ไปขายตัววันนี้จะขายได้ไหม
เออ เอออ่ะก่อนจะไปขายตัวแล้วตอนนั้นจะไปร้องที่ร้านร้านยกยอร้องในเวอร์ชั่นยูโฟปกติหรือเป็นกระเทยแล้ว
ไม่ร้องในยูชั่นแบบยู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 โฟไม่ใช่ละ
เออ
เวอร์ชันเต๋าทีวีพูค่ะ
อุ้ยเวอร์ชันสวยแล้ว
เวอร์ชันสวยแล้ว
<laughs>
คือไปนี่คือแบบว่ากึ่งแต่งหน้าละกึ่งผมบ๊อบ
เออ เออ
แต่ใส่สูทบ้างอะไรบ้างคือแบบเอาเอาเท่าที่มันอ่ะ
เออเออเออยุคนั้นยุคนั้นยุคนั้นเออ
ก็ทำอย่างนี้ไปปรากฏว่าพระเจ้าช่วยร้องอยู่ประมาณหกเดือนปลดหนี้ได้หมดเลยเพราะมันทำเงินสูงกว่าตอนที่เราเป็นยูโฟแล้วออกไปร้องคืนอีกนะเพราะทุกคนคิดว่าเราเนี่ยทำตัวแอปเป็นกระเทยแล้วเหมือนแล้วสนุกสนานกับหัวเราะกับสิ่งที่เราเป็นมุกกระเทยหมดทั้งที่มันไม่ใช่มุกเลยนะชีวิตกู
เออ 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 เออ
จะขำทำไมเลยนักหนาอะไรอย่างงี้เป็นต้นใช่ไหม
เออ
เราก็ได้ตรงได้ติ๊บได้เลยคือแบบโหมันเยอะมากเลยหาเงินได้แบบ
คืนหนึ่งที่ได้เยอะที่สุดเท่าไหร่
ติ๊บตอนนั้นเนี่ยได้เยอะที่สุดตอนนั้นคือตอนนั้นร้องคาเฟ่ด้วยก็คือร้องยุทธยอเสร็จร้องคาเฟ่ก็จะมีริเวล่าบีวาคือโพไซดอนจะตามมาปีสี่หนึ่ง
อืม อืม เออเอ๊ะทำไมเป็นจะทำเก็บ
มันรวม
เลยเนี่ย
ใช่คือแบบวนแถวนี้หมดเลยเพราะว่าดิฉันดูดวงตัวเองแล้วว่าราหูเล็งแล้วมันไม่ปนอะไรเรื่องพวกนี้แล้วมันก็อยู่ในพวกนี้แหละ
<laughs> เออและได้เยอะเยอะเท่าไหร่ครับพี่
เยอะที่สุดตอนนั้นเนี่ยเออมันไม่ได้ทุกคืนนะแต่บอกว่าเคยได้เยอะที่สุดสามหมื่น
อ่า โอ้โห
แต่แพ้นางชนีที่อยู่ใน ในคาเฟ่ด้วยกัน
ในร้านเออเออ
สมัยก่อนเคยออกข่าวจำได้ไหม
เออ
ที่ได้มาลัยทีแสนสอง
ใช่เคยได้ข่าว
เออนี่สามหมื่นถือว่าเป็นร่างผู้ชายได้สามหมื่นนี่ถือว่าถือว่าเยอะ
เก่งแล้ว
เก่งแล้ว
อืม
นั่งแต่นั่งดิ้งเนี่ยน้ำส้มธรรมดาเนี่ยได้แบ่งแก้วละยี่สิบบาท
เออ
มาลัยเนี่ยต้องหักค่ามาลัยสิบห้าบาทแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์จากมาลัยอีก
เออ เออ
อ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ก็หาไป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 ทีนี้มันไม่มันไม่ไหวแล้วไงผมเริ่มยาวขนาดไหนละ
เออ
เริ่มยาวเริ่มแบบกรีดตาเริ่มแบบเริ่มแต่งหน้าเริ่มแบบไว้เล็บไว้อะไรคือแบบ
เออ
ไม่ไหวละ
ไม่มีใครเตือนเลยเหรอ
อยู่คนเดียวใครจะเตือนแล้วช่วงนั้น แล้วช่วงนั้นก็ไม่ได้กลับบ้านด้วย หลานเหลนแม่แล้วไม่มีใครรู้ที่บ้านไม่มีใครรู้เลยไม่มีทุกคนเข้าใจว่าเราเป็นเสาหลักของบ้านหาเงินอยู่นอกบ้านไม่คือ
<laughs> จริงเหรอ พี่พี่ซันนี่แล้วอีพวกนางชะนีที่อยู่ตามคาเฟ่มันไม่เตือนเลยเหรอว่าหล่อนมันไซส์หล่อนมันไม่ได้
มันไม่มีใครเตือนเพราะว่าเวลาเราไปปั๊บทุกคนจะเรียกเรานั่งดิ้งเพราะอะไรรู้ไหมอีนี่ตลก
เออ อ๋อ
ไม่ได้มองเราสวยมองว่าอีนี่ตลกกล้าแต่งหน้ามานั่งแบบนี้อยากจะรู้ว่าเอ๊ะออกเทปแล้วมาทำอย่างนี้เป็นยังไง
เออ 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 เออ
ทำไมทำตัวเหมือนเต่าทีวีพูแล้วโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แรงเมาอ่ะ
ที่กำลังจะเล่าอยู่นี้เนี่ยอีกไม่กี่เดือนต่อมาหลังจากนั้นประมาณสักประมาณหกเดือนเนี่ยก็เจอเต่า
เออ เออ เออ
เจอเต่าแล้วมาสัมภาษณ์เต่าทีวีพูนั่นแหละจริงๆหลังจากนั้นมาก็คือเริ่มผมยาวเริ่มมาเริ่มมาเจอตอนสัมภาษณ์แล้วไง
เต่าไหนคะ จริงเหรอ เหรอ เหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่หลังจากนั้นมาก็เป็นช่วงที่ที่ไปออกรายการแล้วเจาะใจก็ดูแบบเริ่มมีชีวิตแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นมา
เออเออ เออ
เพราะว่าคนแค่เริ่มแบบว่ามาช็อกกับเรา
เออ
มาเริ่มรู้จักเราทำอาจจะทำเรตติ้ง
มีผัวด้วยนี่
มีผัวด้วยตอนปีสี่สามแต่งงานคนอุบล
ผัวไปไหนด้วย
โหอยู่สามปีแล้วก็ไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะหมดไปเยอะเหรอ
เออ เขาหมดกับเราเยอะสิ
ทำไมอ่ะมี
วิที่ดินที่ดินนั้นสิบแปดไร่นะ
ทำไมอ่ะ
คนเข้าใจว่าเราเลี้ยงเขานะจริงๆเขาว่าเลี้ยงเรา
ใช่ เอาเหรอ
เอาจริงๆเรื่องจริงฉันกลับมาซักผ้าทำความสะอาดทำนู่นทำนี่ทำอาหารอะไรแบบนี้เลยนะเออ
เหรอ จริงหรือเปล่าเขาลือกันบอกว่าเวลานอนด้วยกันเนี่ยผัวไม่ค่อยกล้ากอดพี่ซันนี่
ทำไมคะ
โอ้
คือไปเอาตรงไหนมาลือผัวไม่กล้ากอดผัวไม่กล้ากอดเพราะผัวกอดปั๊บนี่นะภาพมันจะออกมาทันทีเลยปลาขิก
<laughs> เออ เออ
เหมือนลิงเกาะปลาขิกอ่ะ
<laughs>
ผัวตัวนิดนึงอันนี้เวลากอด
เออ เออ
เออก็คือคือใช้ชีวิตแบบนี้
เออ
คือถ้าเราบอกว่าเราไปเกาะเขาหรือเปล่าก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเขาก็มีสินสอดทองมั่นของเขาก็ไปดู
ค่ะ แล้วเขาลือกันบอกพี่พี่ซันนี่เป็นลุกผัวเลยไม่ไหว ชอบกินตับผู้ชาย
ลุก ลุกแล้ว
เออ
ไม่ไหวไม่ใช่ผัวนะฉันนะไม่ไหวหลายรอบก็คือ
เออ เออ <laughs>
แม่จริงเลยนะแต่ละคำถามไม่เกี่ยวอะไรกับเป็นเรื่องเป็นยูโฟไหมครับไม่เป็นนั่นนะ
เออ เออไม่เกี่ยวแล้วไม่เอาแล้วเออ
โอเคโอเคโอเคแต่ว่าจะบอกให้ฟังว่าพอพอเริ่มแบบกลายสภาพอยู่สักพักหนึ่งปั๊บ มาปีสี่เจ็ด
ค่ะ
ที่บอกว่าอ่าเริ่มหน้านงหน้าเน่าเราเป็นคนแบบมีอะไรเราก็บอกชาวบ้านเขาว่าก็หน้าเน่าผ่าหน้าซ่อมตัวไปเน่าทั้งตัวแล้วก็ว่ากันไป
เออ เออนี่ไม่เนี่ยหนูสัมภาษณ์แล้ว
เออก็คือเราเจอกันช่วงเนี้ยเจอเจอสัมภาษณ์มาตลอดจนหมดปีสี่เจ็ดปั๊บ
เออ
หายไปแล้ว
เออ
หายไปแล้ว
ใช่หายไปเลยเขาลือว่าพี่ซันนี่ไปขายตัวต่างประเทศ
หายไปช่วง ไปแล้วจริงๆไปยืนอยู่ริมถนนเลย
ที่ไหน
เยอรมัน
เยอรมันทำไมถึงเลือกไปเยอรมัน
ไม่พิงกำแพงเบอร์ลินก็บุญแล้วไปยืนเลยอยู่ริมถนนเลย
<laughs> คืออยากรู้ว่าเป็นยังไง
ไม่ได้อยากรู้อยากขายจริงๆ
จริงเหรอ
อยากขายจริงเพื่อนนี่แบบเพื่อนนี่เป็นโสเภณีทุกคนเลยแล้วเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมแกรวยวะแกกลับมาทีแกซื้อบ้านเลยที่แบบ
เออ ใช่ใช่
พอแล้วร้องพงร้องเพลงเล่นละครเล่นละครเล่นหนังไม่มีใครจ้างไม่มีใครจ้างฉันไม่สนใจแล้วฉันไปเลยฉันขายตัวเลยดีกว่า
เออเออเออ
พอร้องเพลงเมืองนอกติ๊บก็เยอะแล้วแถมมาดูดวงได้อีกแล้วก็นั่งดูดวงแล้วฝรั่งชอบดูไพ่ยิปซี
เออ เออ
คนไทยก็ชอบดูดวงโหราศาสตร์ไทยไปหาเงินที่นู่นดีกว่าปรากฏว่าไปไปมาอยู่ได้ประมาณสักสามเดือนแรกนี่คือเริ่มรู้ตัวแล้วไม่ได้ค่ะ
เออ เออ เออทำไมถึงอะไรบอกเขาว่าเราไม่ได้
มันไม่ดำ
เราไปยืนยังไง
ไปยืนเลยโพสใส่แบบเพื่อนเอาถุงน่องตะข่ายใส่ให้ใส่คือแต่งเท่าไหร่ก็ไม่เคยอ่ะ
ไม่มีใครเรียกเลยเหรอ
ไม่มีใครเรียกเลยจนกระทั่งไม่ไหวแล้วมีวันไม่ไหวเดินไปนั่งร้านกาแฟมันจะมีเป็นแบบเหมือนกับ
เออ
เป็น terrace แล้วเป็นแบบเป็นเป็น
เออ
cafeteria
เออ
cafeteria แล้วก็คือไปนั่งอยู่เนี่ยมีฝรั่งเนี่ยเดินเข้ามาแบบจีบ
เออ
เขาถามว่าเขาชอบเรามากเลยเนี่ยแต่งงานกับเขาไหม
เออ
เราก็ตกใจ
อายุเท่าไหร่ฝรั่ง
ตอนนั้น อายุเขาประมาณสี่สิบแปด
เออฮะ
เราตอนนั้นน่าจะโอ้ยสิบปีที่แล้วเนาะ
เออ
อย่าไล่ดีกว่าไหม ไล่ว่าดูยังไงไม่รู้คือแก่กว่าเราสิบกว่าปีแล้วรู้แบบ
<laughs> เออเออ
ทำไมยูถึงอยากแต่งงานอะไรเขาบอกว่า
เออ
เนี่ยรูปร่างหน้าตาแบบนี้คือเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่คือเขาขอแต่งงานกันทั้งนั้นแหละ
เออ
แล้วเขาบอกว่าคือโซนนั้นเราไม่รู้ไงเพราะเราอยู่กรุงเทพประเทศไทยเราก็จะไม่รู้ว่า
เออ เออ
เฮ้ยมันมีผู้ชายตามจีบขอแต่งงานแบบนี้ด้วยเพราะประเทศไทยเราเนี่ยเราต้องตามไปจ่ายตังค์เขา
เออ ใช่
สวยไหมห้าร้อย
เออ
ไปเที่ยวบ้านพี่ไหมพันหนึ่งเออนอนกับพี่ไหมพันห้าพันหกยกขาไหมคะอะไรเงี้ยว่าไปอันนี้ไม่ใช่ไง
เออ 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 เออ
ไปถึงปั๊บขอแต่งงานเราก็เลยงงเฮ้ยทำไมอ่ะเราก็เลยก็เลยคุยกับเขาเพอว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษเราดีหน่อยเราสนใจเรียนมาหน่อยแล้วก็เลยคุยกับเขาจนรู้ละเอียดว่าคือรูปร่างหน้าตาแบบนี้คุณไปยืนขายนะขายไม่รอดหรอก
เออ
เพราะเขาต้องชอบแบบดำดำ
เอ อ
ชอบแบบลักษณะแบบดูเหมือนแบบ อยู่แถวพัทยาแถวอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเหรอแล้วอย่างนี้ทำยังไงเขาบอกว่าอย่างนี้มานะก็มีเด็กฝรั่งขอแต่งงานทั้งนั้นเลย
เออ เออ
เราก็เลยตั้งเป้าใหม่คือแบบเอ๊ะแล้วถ้าเราแต่งงานแล้วถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วแม่เราทำยังไง
เออ
แล้วที่บ้านเราจะทำไงจะส่งหลานเรียนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เลยบอกงั้นขอเราขอเรากลับมาคิดดูก่อนได้ไหม
อืม
ถ้าคิดดูก่อนว่าถ้า you ยังติดต่ออยู่ยังยังยังรัก I อยู่เหมือนเดิมนะ I จะแต่งงาน
ไม่หล่อเหรอ
ฝรั่งหน้าตาเหมือนกันหมดไง
อืม
เนาะ
อืม
ดูดูไปมันก็หน้าตาคล้ายๆกันหมดนะ
ค่ะค่ะ
มันก็คือถ้ามันจะมีเด่นขึ้นมาก็จะดูแบบหล่อแต่หล่อเนี่ยเต๋าถ้าเต๋าไปเจอฝรั่งแล้วเต๋าจะบอกเลยว่าถ้ายังไม่เกินประมาณยี่สิบสามนะหรือยี่สิบห้านะหล่อ
อืม เออ
หลังจากนั้นปั๊บนะต้องวัดกันแล้วว่าคือแบบ
กลายเป็นกลายเป็น
อุ้ยเหี่ยวอะ ตกกระเหี่ยวอะไรทุกอย่างเลยแก่แล้วแบบงอกเงือกขึ้นตามตัวเราก็ไม่รู้ว่าคือแบบเราไม่เคยชินกับ
<laughs> แก่เร็วเนาะ เออเออเออ เออ
ประเพณีผิวหนังแบบนี้เราไม่เคยชินเราประเพณีกับพันธุกรรมแบบนี้เราก็แบบยังไงอ่ะเพราะผู้ชายไทยเราบางทีแบบว่านะ
<laughs> เออ เออ เออ
สรพงษ์ยังหล่ออยู่ฉันก็ยังนะ
เออ เออ
ก็ยังเอามา build memory อยู่สมบัติเมธานียังพอไหวอยู่อะไรเงี้ย
เออ เออ
ไปบ้านเขามันไม่ไหวว่ามันมันแก่มันแก่จริงๆเลยเราก็ขอกลับมาก่อนตอนนั้นกลับมาประมาณ
เออ อืม